นะครับยินดีต้อนรับครับ ทีมงานตลาดสดชุมพวงนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเฮียเติ้ลตอนนี้นะครับ เสียทุกลูกนะครับ นะครับทุกท่านนะครับอีกสักครู่นะครับเราจะทำการประมูลสิ่งของอันเป็นสิริมงคลในค่ำคืนที่สองนะครับ ค่ำคืนที่ นะครับ ที่ท่านบริจาคเงินให้กับศาลเจ้าพ่อปึงเถ่ากงมาเป็นจำนวนเงิน 30,000 บาท ท่านปรบมือให้กับท่าน ผู้จัดการร้านเสรีค้าไม้นะครับ
ครับวันนี้นะครับเขาบอกว่าการทำงานที่ดีต้องมีแม่ทัพ นะครับ ตอนนี้มีนะครับอาซอนะครับได้มาเป็นแม่ทัพในการรับนะครับหน้าที่อย่างเป็นทางการในการทำงานตรงนี้ นะครับ
ปรบมือกำลังใจให้กับอาซอเสรีค้าไม้
มองกล้องทุกคนนะครับตอนนี้เราจะทำการประมูลกัน ต่อไปเราจะไปอยู่ที่จุดเช็คอินทั้งหมดทุกคนนะครับเชิญครับตากล้องครับตากล้องไปที่จุดเช็คอินครับ คณะกรรมการทุกท่านครับไปที่จุดเช็คอินนะครับขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับขอเวลาจากทีมงานเอาถูกครับสวัสดีครับ
再谈。
โอ้ขอบคุณมากทุกคนนะครับนี่นะครับนี่ ตอนนี้ว่าที่เศรษฐีของประเทศไทยมาอยู่ที่ศาลเจ้าปึงเถ่ากงมาชุมพวงในการเตรียมประมูลสิ่งของอันเป็นสิริมงคล ดูแต่ละคนมีจะเด่นสง่าเนาะท่านประหลัดเนาะ
นะครับคณะกรรมการเตรียมตัวที่จะขึ้นประมูลสิ่งของครับประจำที่ตัวเองนะครับ
ไอ้นี่นะจุมา
红堂别来去用，
เชิญ
特别刚刚见西哦，你我卡紧对吧？
เชิญ
旁边一见，听后用来呀，
กราบสวัสดีนะครับ
速速这追见你吧。
พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอชุมพวงชาวอำเภอใกล้เคียงนะครับวันนี้การประมูลสิ่งของนะครับอันเป็นสิริมงคลค่ำคืนที่2คืนสุดท้ายของประจำปี 2566 นะครับ วันนี้ แล้วก็คณะของนั้นคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อนะครับขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้าร่วมประมูลสิ่งของในวันนี้นะครับ ผมเองนายทรงพงษ์แก้วพรประเสริฐนะครับ
ผมก็อย่าลืมก็ติดตามเลยครับ
ครับ
ทีมงาน
ผมที่คุณนะครับ ครับผมที่อนุรักษ์โปรโมชั่นครับทีมงานคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อขอเปิดประมูลสิ่งของอันเป็นสิริมงคลค่ำคืนที่2ประจำปี 2566 ครับ นะครับตอนนี้ก็เราเปิดนะครับค่ำคืนที่2นะครับค่ำคืนแรกเป็นส้มจานแรกนะครับส้มจานแรกนะครับของค่ำคืนที่2พร้อมลอตเตอรี่30 ล้านนะครับ30 ล้าน ส้มจานแรกพร้อมลอตเตอรี่30 ล้านเสียท่านใดนะครับที่จะประมูลนะครับ ยกมือขึ้นนะครับคณะกรรมการเราจะเดินเข้าไปหานะครับประมูลนะครับประเดิมนะครับประเดิมค่ำคืนแรกนะครับ ร้านไหนครับมีไหมครับส้มจานแรก ของค่ำคืนที่2นะครับ ส้มจานแรกครับของค่ำคืนที่2พร้อมลอตเตอรี่ เฮียกิตินะครับเฮียกิติ 5,000 บาทครับ อยู่ที่นะครับเฮียกิติ 5,000 บาทพร้อมลอตเตอรี่นะครับ30 ล้านนะครับส้มจานแรกของค่ำคืนที่2นะครับไตรกิจมหามงคลของเจ้าพ่อบุญถอดวงมานะครับ ได้เอาไปนะครับทั้ง ร่ำทั้งรวยนะครับส้มมหามงคลนะครับท่านนายดูด้วย
วรพัฒน์
พลเจริญเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่นะ 6,000 บาทนะครับพลเจริญการค้านะครับอยู่ที่ 6,000 บาท
เดี๋ยวบุญช่วยพาณิชย์ครับ 8,000
ร้านบุญช่วยพาณิชย์นะครับ 8,000 บาทครับร้านบุญช่วยพาณิชย์ 8,000 บาทครับท่านใด จะ ประมูลเพิ่มนะครับยกมือขึ้นด้วยครับ
9,000 บาทวรพัฒน์โปรโมชั่น
วรพัฒน์โปรโมชั่นนะครับ 9,000 บาทนะครับเสียจุกนะครับเสียจุกนะครับวรพัฒน์โปรโมชั่น 9,000 บาทนะครับท่านใดมีครับยกมือเลยครับ ส้มจานแรกมหามงคลนะครับ
10,000ครับ 10,000 บาทครับบุญช่วยพาณิชย์
10,000 ร้านบุญช่วยพาณิชย์ 10,000 บาทครับ ร้านบุญช่วยพาณิชย์ 10,000 บาทครับ มีไหมครับ 10,000 บาทหนึ่ง 10,000 บาทสอง นะครับส้มจานแรกพร้อมกับลอตเตอรี่นะครับ
เพิ่มลอตเตอรี่
เพิ่มลอตเตอรี่เอาสองใบเอาสองใบครับขอลอตเตอรี่มาสองใบนะครับรางวัลที่หนึ่งตอนนี้30 ล้านบวกกับอีก12 ล้านนะครับเป็นเท่าไหร่ดี
哎呀，小听了也无闲，王是写太一个技术赢了正来啊！
ได้แล้วครับได้แล้วครับอ้าวนะครับเพิ่มลอตเตอรี่นะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ 10,000 บาทครับร้านบุญช่วย นะครับร้านบุญช่วย10,000 บาทครับมีใครเพิ่มเติมไหมครับ อาซอ คนเจริญค้าเหล็กยังไงครับเพิ่มไหมครับเพิ่มไหม นะครับ 12,000 บาทนะครับร้านคนเจริญการค้านะครับร้านคนเจริญการค้าอยู่ที่ไหนนะครับอยู่ระหว่างบ้านยางกับบ้านโนนแถวบ้านพะวงนะครับอันนี้ นะครับคนเจริญค้าเหล็กนะครับ คนเจริญค้าเหล็กหรือคนเจริญการค้านะครับอยู่ที่12,000 บาทนะครับ12,000 บาทหนึ่ง
13,000 บาท
ร้านบุญช่วยพาณิชย์ประมูลอยู่ที่13,000 บาทครับ13,000 บาทนะครับมีท่านใดอาเฮียเสียนะครับเชิญ ราคาประมูลได้เลยนะครับยกมือขึ้นได้เลยยกมือขึ้นได้เลยนะครับยกมือขึ้นได้เลยเพิ่มไหมลูกเพิ่มไหม ใช่ไหมครับ ผ่านใช่ไหมครับ นะครับ13,000 บาทหนึ่ง 13,000 บาทสอง 13,000 บาทสาม ที่กงปอหอซึ่งกงก้าปอหอแต่กงปอหอชัยสิงเกียปอหอกงปอหอเจ้ากงปอหอปอหอขอให้ร้านบุญช่วยพาณิชย์นะครับอาจารย์บุญช่วยโปรโมชั่นนะครับตัวใจตัวชางเฮงเฮงเฮงครับ ขอบคุณกำนันเก่งนะครับตกน้ำนะครับอันนี้ เหรียญมงคลนะครับ สิ่งชิ้นต่อไปนะครับ เป็นสิริมงคลนะครับเป็นเหรียญมงคลนะครับหยกขาวนะครับเหรียญมงคลหยกขาวพร้อมกับลอตเตอรี่นะครับพร้อมกับลอตเตอรี่2 ใบนะครับ12 ล้านนะครับ12 ล้านนะครับลอตเตอรี่12 ล้าน
เหมือนเลย
ขาวนะครับอันนี้อยู่ที่ 6,000 บาทนะครับร้าน SP Motor อยู่ที่ 6,000 บาทนะครับ มีท่านใดจะเพิ่มไหมครับรู้เสียงจุกด้วยรู้เสียงจุกด้วย รู้เสียงจุกด้วยครับ ลอตเตอรี่2 ใบครับพร้อมลอตเตอรี่ เอาลอตเตอรี่มาอีก2 ใบ ลอตเตอรี่รางวัลที่1อีก2 ใบนะครับได้แล้วคุณเก็บแล้ว นะครับลอตเตอรี่รางวัลที่1อีก2 ใบนะครับเป็นทั้งหมด24 ล้าน นะครับที่
พินทอง 7,000
เพชร 7,000 บาท ดูน้องไม้ด้วยน้องไม้เท่าไหร่ 9,000 8,000 นะครับ ห้างทองชุมพวงนะครับประมูลที่มา 8,000 บาท
9,000 บาท
9กรพัฒน์ 9,000 บาทนะครับกรพัฒน์ 9,000 บาทเสียจุก 9,000 บาทครับ ร้านเพชรพินทอง ยังไงครับต่อไหมเพชรพินทองนะครับดูด้วยดูซอเพชรพินทองด้วย
9,500เพชรพินทอง
เพชรพินทอง 9,500 บาทนะครับ 9,500 บาทหนึ่ง
แล้วมึงแปลกูฟังเลยเนาะ
ดูครับดูเสียจุกด้วย
เดี๋ยว 90,000เด้อ
ดูเสียจุกด้วย 10,000ใช่ไหม 9,900 เสียจุกนะครับ
9,900 เสียจุก
9,900 บาทนะครับ 9,900 บาทนะครับ 9,900 บาท 9,900 บาทหนึ่ง ดูด้วยดูด้วยร้านเพชรพินทองเพชรพินทองเพชรพินทอง
เดี๋ยว
10,000 หรือเปล่าครับ
10,000
10,000 ครับร้านเพชรพินทองนะครับ 10,000 บาทนะครับร้านเพชรพินทอง 10,000 บาทหนึ่ง 10,000 บาทสอง 10,000 บาทสาม ครับที่กงปอหอพุทธกงมาปอหอหลักมงกงปอหอแปะกงปอหอไทยทียะกงปอหอปอหอขอให้ร้านเพชรพินทองและครอบครัวนะครับมีแต่ความสุขความเจริญห่วงใช้ต่อทางนะครับเฮงเฮงเฮง ครับโอเคครับ อ้าว สิ่งของอันเป็นสิริมงคลชิ้นต่อไปครับเอามาเลยครับเอามาเลย อันนี้เป็น เซฟเจ้าพ่อ มีกระจกด้วยนะครับ เซฟเจ้าพ่อหรือกับบ่วงนะครับกับบ่วง นะครับในนี้ความหมายของมีกระจกเขาบอกว่าใส่ทองเต็มปั๊บทองมันเหลือแต่ตรงนี้เอามาใส่ที่คอที่ดูที่หน้าที่ตาดูคนรวยนะครับพร้อมกับลอตเตอรี่
รางวัลที่หนึ่งกี่ใบครับ
12 ใบไอ้12 ล้านนะครับ2 ใบนะครับ12 ล้านกับบ่วงนะครับกับบ่วงเอาไว้ใส่เงินใส่ทองนะครับใส่ให้เต็มนะครับท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะประมูลสิ่งของชิ้นนี้นะครับยกมือขึ้นเลยครับยกมือขึ้นเลยนะครับเปิดราคาคนแรกนะครับเปิดราคาคนแรกดูด้วย
สงสัย
เดี๋ยวนะครับนะครับอันนี้เป็นกับบ่วงนะครับกับบ่วงพร้อมลอตเตอรี่12 ล้านนะครับ12 ล้านนะครับ สวยงามมากสีแดงนะครับสีแดงนะครับเหมาะกับซอยนี้เปิดราคาได้เลยครับ เปิดราคาได้เลย นะครับเปิดราคาได้เลยครับซอยนี้เปิดราคาดีไหมครับ เกษตรชุมพวง 7,500 บาทนะครับเกษตรชุมพวง 7,500 บาทดูซอนนี้ด้วยดูซอนนี้เทเติ้ลด้วย 9,000 บาทกรพัฒน์นะครับกรพัฒน์โปรโมชั่นประมูลที่ 9,000 บาทนะครับ 9,000 บาทดูซอนนี้ด้วยครับอันนี้ใส่ดูด้วยนู่น
เสน่ห์ว่าไงเสน่ห์
นู่นยกมือครับนู่นดูด้วยดูด้วย นะครับ เหมาะสำหรับใส่เงินใส่ทองคำนะครับใส่เงินใส่ทองคำใส่แหวนเพชรใส่เครื่องเพชร นะครับสวยงาม
พรโจ๊ก 9,999
ครับเจ๊พรโจ๊กนะครับ 9,999 บาทครับ นะครับ 9,999 บาทหนึ่ง
นายจำได้ไหมในห้องน้ำ
9,999 บาทสอง 9,999 บาทสาม ทีกงปอหอปอหอพุทธกงมาปอหอปอหอใส่ถุงยัดกงปอหอแปดกงปอหอหลักเมืองกงปอหอย่ามา กงปอหอขอให้เจ๊พรโจ๊กและครอบครัวนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพวกแช่ตัวทางเฮงเฮงเฮงครับขอบคุณครับ นะครับสินค้า สินค้าขอโทษทีสิ่งของเป็นสิริมงคลชิ้นต่อไปนะครับเป็น ปลาหลีฮื้อเขียวเหลียงลุ้งนะครับอันนี้ปลาหลีฮื้อนะครับสวยงามนะครับ
来今日可以，那可会光将你情况。
มีไฟไหม นะครับพร้อมลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับ12 ล้านนะครับปลาหลีฮื้อนะครับท่านใดประมูลสิ่งของชิ้นนี้นะครับยกมือขึ้นแล้วก็แจ้งทางคณะกรรมการนะครับ
ผู้ใดเลยเนี่ย โดเรมอน
แจ้งทางคณะกรรมการ วงเวียนสวรรค์นะครับวงเวียนสวรรค์เอาไปนะครับทั้งเงินทั้งทองจะหมุนนะครับเงิน เหมือนกับเราได้ขึ้นสวรรค์นะครับมีทั้งเงินมีทั้งทองนะครับปลาหลีฮื้อนะครับปลาหลีฮื้อนะครับ มีท่านใดประมูลสิ่งของชิ้นนี้ครับยกมือขึ้นครับ มีครับ นะครับเปิดแผ่นแรกนะครับดูด้วย 7,000 บาทนะครับร้านห้างทองชุมพวงนะครับบริษัทห้างทองชุมพวงนะครับประมูลราคา 7,000 บาทนะครับ 7,000 บาทนะครับประมูลราคา 7,000 บาทพร้อมลอตเตอรี่นะครับ12 ล้านนะครับปีนี้ลอตเตอรี่รางวัลที่1อยู่ที่ศาลเจ้าพ่อชุมพวงครับไม่ต้องไปหาที่อื่นหาตรงนี้นะครับหาตรงนี้12 ล้านนะครับ12 ล้านนะครับท่านใดที่จะประมูลสิ่งของนะครับยกมือขึ้นเลยครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ 7,000 บาทนะครับอยู่ห้างทองชุมพวงนะครับบริษัทห้างทองชุมพวงจำกัดนะครับประมูลราคา 7,000 บาทนะครับมีไหมครับท่านใดเพิ่มเติมครับ นะครับ ร่วมทำบุญกับเจ้าพ่อนะครับเราจะร่วมทำบุญกับเจ้าพ่อตอนนี้เรายังเหลือนะครับรั้วนะครับรั้วที่ยังไม่เสร็จนะครับที่ยังไม่เสร็จเราประมูลสิ่งของอยู่ที่ในราคา 7,000 บาท
ผมให้6,000
7,900 บาทกรพันโปรโม
อืม
6,000 ครับ
ชั่น
ก็กรพัฒน์โปรโมชั่นอยู่ที่ 7,900 บาทครับ 7,900 บาทหนึ่ง
6,500ครับ
7,900 บาทสอง 9,000 บาทครับห้างทองชุมพวงนะครับห้างทองชุมพวงนะครับน้องไม้เพิ่มลอตเตอรี่หนึ่งคู่นะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับหนึ่งคู่
เพิ่มลอตเตอรี่อีก
นะครับเป็น เท่าไหร่24 ล้านอยู่ในมือผมแล้วนะครับตอนนี้ นะครับ24 ล้านอยู่ในมือผมนะครับพร้อมลอตเตอรี่4 ใบนะครับแล้วก็ปาลีฮื้อนะครับซึ่งความหมายดีมากนะครับอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับห้างทองชุมพวงนะครับ 9,000 บาทหนึ่ง 9,000 บาทพี่เจ๊ดูข้างหลังนู่นครับ
ครับไหนครับ
10,000 บาทร้านไหนครับ ไทเกอร์อลูมิเนียมใช่ไหมครับไทเกอร์อลูมิเนียมอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับร้านไทเกอร์อลูมิเนียมอยู่ที่ราคา 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาทหนึ่ง
เดี๋ยวมึงเจอป๋าแก่นเราเกะ
10,000 บาทสอง 10,000 บาทสาม ทับทิมกงปอหอกงกงมาปอหอแปดกงปอหอชัยชิเยะกงปอหอหลักกงปอหอ
โอ้ไม่เปิดโอกาสให้ใครสู้เลย สูงสุดเหรอ
ขอให้ร้านไทเกอร์นะครับ
โดน
ร้านไทเกอร์อลูมิเนียมนะครับพร้อมครอบครัวกำนัน แก้วนะครับเจ๊ไก่นะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอให้
เขาว่าอะไรกัน
พบใช้ตัวทางเงินเงิน
เนี่ย
แปลกูฟังด้วยดิกูไม่นั่งกับมึงอ่ะ
ทองทองไหลกองเข้าบ้านนะครับขอบคุณมากครับต่อไปนะครับ
หลักเมืองครับ
เต็งล้างหลักเมืองนะครับ คู่ไหน
ครึ่งชั่วโมงแล้วกูยังฟังไม่รู้เรื่องเลย
คู่นี้นะครับคู่นี้นะครับเต็งล้างหลักเมืองนะครับเต็งล้างหลักเมืองนะครับท่านใดที่จะมาประมูลสิ่งของนะครับอันเป็นสิริมงคลของลอตเตอรี่ เอาสี่ใบดิสี่ใบดิเอาชุดใหญ่ห้าเอาชุดใหญ่ไปเลย30 ล้านนะครับ SP มอเตอร์นะครับประมูลราคา 12,000 บาทครับเป็นเต็งล้านนะครับเต็งล้านคู่นี้นะครับคู่นี้นะครับหน้าศาลเจ้าพ่อหน้าหลักเมืองนะครับหน้าหลักเมืองเต็งล้านนะครับอยู่ที่ราคา
ตัวอะไรวะ
12,000 บาทนะครับ 12,000 บาทมีท่านใดประมูลสิ่งของเพิ่มไหมครับมีไหมครับยกมือเลยครับเต็งล้านนะครับดูด้วยดูด้วย
ซ้ายน้องฝั่งซ้ายฝั่งขวา
เสียจุกดูเสียจุกด้วย 12,900 บาทครับ กรพัฒน์โปรโมชั่นนะครับประมูลอยู่ที่ 12,900 บาทนะครับโปรโมชั่น 13,900 ร้านเอสพีมอเตอร์นะครับอยู่ที่ 13,900 บาทนะครับเป็นเต็งล้านนะครับมหาเฮงนะครับเอาเข้าบ้านนะครับเอาเข้าบ้านไว้หน้าบ้านนะครับเรียกเงินเรียกทรัพย์
โอ้ ลำตั้งนาน นี่มาสู่กันอยู่
ก็มึงเครียดกัน
เข้าบ้านนะครับผ่านไปผ่านมาเงินทองนะครับอยู่ดีๆก็เงินก็ไหลเข้าบ้านนะ
ก็พูดกันนาน พูดมาดูหูไง
แล้วคุยกันไม่รู้เรื่อง
ครับเอาไว้หน้าบ้านอันนี้พร้อมลอตเตอรี่
เออพูดมาดูหูไง
ขนาดคนฟังยังไม่รู้เรื่องเลย
30ล้านรางวัลที่หนึ่งนะครับพร้อมลอตเตอรี่รางวัล
คุยนานโพดแต่เป็นวัยรุ่นไทยตีกันตายแล้ว
ที่หนึ่ง30 ล้านเชิญครับมีท่านใดเพิ่มเติมไหมครับ
เฮ้ย
สงสัยเคลียร์กันไม่ลงตัวมั้ง
มีไหมครับ
เออ
กลพัฒน์ว่ายังไง
คุยเกือบชั่วโมงเลยไม่รู้ตัวเลย
กลพัฒน์ว่ายังไง 14,000 บาทครับเสียจุกนะครับอยู่ที่ 14,000 บาทพร้อมลอตเตอรี่นะครับตอนนี้ลอตเตอรี่ของเราอยู่ 30ล้านนะครับ 30 ล้านพร้อมส้ม
เอาแล้วครับตีกันอีกแล้ว คุยกันตั้งนานครับสงสัยจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วก็ตอนนี้ก็ฆ่ากันเอง
14,900 นะครับร้านเอสพีมอเตอร์อยู่ที่
ตีกันแล้วตีกันแล้วครับพี่น้องตีกันแล้ว
14,900 บาท
ทั้งมีดทั้งหอก
นะครับร้านเอสพีมอเตอร์นะครับ
เอากัน
สองคนก็คุย
ขอลอตเตอรี่
เข้าไป
กันไม่รู้เรื่องแล้วขนาดคนฟังนั่งดูยังไม่รู้เรื่องเลยครับ
สัก 2ใบครับขอลอตเตอรี่สัก2 ใบนะครับ
ตีกันเข้าไปครับ
ลอตเตอรี่2 ใบนะครับรางวัลตอนนี้มีทั้งหมด7ใบนะครับ7 ใบส้มนะครับส้มมหามงคลนะครับ
แต่ยังจะคุยกันอีกครับ ไม่รู้จะคุยอะไรกันนักหนาแต่เป็นวัยรุ่นไทยเรียบร้อย
หนึ่งช้างใหญ่นะครับพร้อมกับ
ของกระจาย
เต็งลังนะครับหน้าหลักเมืองนะครับ
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว
กลพัฒน์ยังราคา
ยกที่สอง
15,000 บาทครับนะ กลพัฒน์โปรโมชั่นนะครับ15,000 บาท15,000 บาทหนึ่ง
โอ้โห
อุ้ย
15,000 บาทสอง
ผิดครับ
มันคือสูงง่ายแค่ว่า
15,000บาทสาม กะทีกงปอหอแปะกงมาปอหอแปะกงปอหอจะทีเย็กงปอหอหลักเมืองกงปอหอนะครับย่าโมกงปอหอขอให้เกียรตินะครับ
สงสัยจะพักยก
กลพัฒน์โปรโมชั่นนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพวกใช้ตัวทางเฮงเฮงเฮง
เขาเห็นอะไร สงสัยสีขาวจะสู้ไม่ได้เรียกพวกมาช่วย เอาแล้ววางแล้ว นี่แหละครับยกที่สามแน่นอน
เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ย แข่งกันละเว้ยไอ้ เฮ้ยเฮ้ย
เอาทะเล
เฮ้ย
นะครับ ลำดับต่อไปนะครับสิ่งของอันเป็นสิริมงคลนะครับเป็น
เอา
ใครอยู่เหนือ
เต็งลังนะครับไพ่สวยเอี้ยะนะครับพร้อมลอตเตอรี่30 ล้านนะครับแล้วก็ส้มนะครับ เป็นเทพเจ้าหนุนดวงนะครับเทพเจ้าหนุนดวงนะครับอันนี้
สงสัยจะเคลียร์กันได้ ขอเดานะครับขอเดา
ดวงให้
อ๋อ
เอาไปดวงดีนะครับมีทำมาตรงไหนก็ดวงดีการค้าก็เฮงๆ
เขาจะแลกขน กัน ขนนกมัน
เขาจะสาบานเป็นพี่น้องกัน
นะครับเทพเจ้าไถ่สวยเอี้ยะนะครับพร้อมลอตเตอรี่
หลังจากที่สู้กันมานาน
30 ล้านนะครับเป็นเต็งลังนะครับคู่นี้นะครับคู่นี้สวยงามมากนะครับเหมาะที่จะมาบ้านท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะประมูลนะครับ
เอ้ายัง ไม่รู้แพ้รู้ชนะ อ้าวลูกขาว
ไอ้
โดนละ
โดนแล้ว
การแจก
โดนละ
ครับขาว
นะครับยกมือ
โดนละ
โดนแล้ว
ขึ้นเลยนะครับยกมือขึ้นแล้วได้ราคา
ขาวตาย
เรียบร้อย
ได้เลยนะครับ
ขาวตายแล้วเอาตายแล้วก็ฟื้นครับ
ได้ราคาได้เลย นะครับเชิญครับเชิญ
ไม่ตาย
นะครับ
นี่ขนาดโดนนิดเดียวนั่นน่ะ
มีไหมครับมีไหมครับไพ่ตัวเอี้ยะนะครับองค์เทพหนุนดวงนะครับองค์เทพหนุนดวง คู่นี้ คู่นะครับพระองค์ไพ่ตัวเอี้ยะนะครับ 12,000 บาทร้าน SP Motor นะครับประมูลราคา 12,000 บาทนะครับร้าน SP Motor นะครับพร้อมลอตเตอรี่30 ล้าน